กกต.รับรองสส500 คนนะครับ ส่วนข้อที่มีการร้องเรียนกันเอาไว้แล้วก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบกกต.บอกว่าดำเนินการไม่ทันในกรอบ 60 วันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่ามีการถูกคัดค้านการเลือกตั้งเอาไว้ 82 คนนะครับ ปลัดสปน.แกบอกว่าคดี ITV เนี่ยไม่ได้เป็นการปลุกผีเพื่อจะหวังสอยคุณพิธา ย้ำว่าคำฟ้องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกลับมาประกอบกิจการ อยากให้แยกกันมองนะครับในคนละกรณี คุณผู้ชมครับมาดูการรับรองสสนะครับ500 ที่นั่งนะครับในช่วงเมื่อวานนี้นะครับจนถึงวันนี้เองก็เป็นการดำเนินการไป ทำเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับก็มีคนทยอยเดินทางกันไปแล้วหลากหลายพอสมควรนะครับหลังจากที่กกต.รับรองไปสส500 คนนะครับส่วนข้อที่มีการร้องเรียนกันเอาไว้แล้วก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบกกต.บอกว่าดำเนินการไม่ทันในกรอบ 60 วันนะครับดังนั้นก็ต้องรับรองไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่ามีการถูกคัดค้านการเลือกตั้งเอาไว้ 82 คนนะครับเรื่องนี้ 19 มิถุนายนแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ครับได้แถลงผลการประชุมกกต.ว่ากกต.มีมติให้ประกาศผลการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน 400 เขตและแบบบัญชีรายชื่อครบทั้ง 100 คนกระบวนการหลังจากนี้กกต.จะมีอำนาจนะครับพิจารณาสืบสวนไต่สวนหากว่ามีหลักฐานเชื่อได้ว่าได้รับเลือกตั้งมาโดยไม่สุจริตกกต.จะยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาต่อไปนะครับเพื่อจะเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งและสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเขตนั้นๆโดยจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน1ปีนะครับนับตั้งแต่วันเลือกตั้งก็ยาวกันไปถึงปีหน้านายแสวงบุญมีเนี่ยกล่าวว่าการที่กกต.ประกาศรับรองไปก่อนเนื่องจากว่ากระบวนการสืบสวนสอบสวนผู้ถูกร้องเรียนอาจจะไม่แล้วเสร็จภายในกรอบเวลา 60 วันและเห็นว่านะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอีกทั้งขณะนี้มีการอ้างพยานหลักฐานเข้ามาจำนวนมากนะครับโดยในจำนวนสส400 เขตเนี่ยก็พบว่าสสที่ไม่มีเรื่องร้องเรียนที่ถูกคัดค้านเนี่ยมีถึง318 คนและก็ ผู้ที่ถูกคัดค้านการเลือกตั้งเนี่ยนะครับมี 82 คน และยังบอกต่อว่าจำนวนคะแนนดีเนี่ยนำมาคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อมีทั้งสิ้น 31,522,698 คะแนนส่วนสัดส่วน 375,226 คะแนนต่อสส1คนเมื่อคำนวณแล้วมีจำนวน 17 พรรคการเมืองได้รับการเลือกตั้งได้แก่ก้าวไกล 39 คนเพื่อไทย 29 คนพรรคไทยสร้างไทย ขออภัยครับพรรคไทยสร้างชาติ 13 คนประชาธิปัตย์ 3 คนภูมิใจไทย 3 คนประชาชาติ 2 คนนะครับ ส่วนครูไทยเพื่อประชาชนและชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้าท้องถิ่นไทย ไทยสร้างไทยประชาธิปไตยใหม่พลังธรรม พลังประชารัฐพลังสังคมใหม่เสรีรวมไทยและพรรคใหม่ได้ไปคนละพรรคละ1คนนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าหลังจากการประกาศรับรองแล้วกกต.จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัตินายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 เลยหรือไม่นายแสวงกล่าวว่าเรื่องนี้อยู่ในการพิจารณาของสำนักงานต้องดูข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายขณะนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เรื่องนี้ก็สอดคล้องกับการไปร้องเรียนคุณพิธาในหลากหลายกรณีนะครับ กับกรณีหุ้น ITV ก็ยังคงเป็นที่น่าติดตาม ท่านหนึ่งที่ออกมาพูดถึงคดีนี้คือทางปลัดสปน.นะครับปลัดสปน.ก็คือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับที่มีเรื่อง ยุติการออกอากาศ ITV ตั้งแต่ หลายสิบปีที่แล้วนะครับแกบอกว่าคดี ITV เนี่ยไม่ได้เป็นการปลุกผีเพื่อจะหวังสอยคุณพิธาย้ำว่าคำฟ้องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกลับมาประกอบกิจการนะครับอยากให้แยกกันมองนะครับในคนละกรณีซึ่งการดำเนินการระหว่าง ITV กับสปน.ก็เดินไปส่วนเรื่องคุณพิธาถือหุ้นสื่อหรือไม่ก็แยกออกจากกัน โดยที่นายธีรพงษ์วงศ์ศิว วิลาสปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับสปน.ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคดีระหว่างสปน.กับ ITV นะครับซึ่งความคืบหน้า มันก็เกิดขึ้นในช่วงนี้พอดีหลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการทำให้ ITV ฟื้นคืนชีพในการต่อสู้ทางคดีหรือไม่เพื่อให้ไปเข้าล็อกกับการโหวตนายกรัฐมนตรีที่จะมีปัญหากับคุณพิธานะครับทางคุณธีรพงษ์เนี่ยยืนยันนะครับบอกว่าอยากให้มองกันคนละประเด็นไม่ได้เกี่ยวกันอย่าไปใช้คำว่าปลุกผีเลยนะครับเพราะมันเป็นคนละเรื่องกันกับคุณพิธานะครับ ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยคาดว่านะครับจะมีการตัดสินกันในเดือนไหนผู้สื่อข่าวถามนะครับ ก็บอกว่าคาดการคำพิพากษาของศาลไม่ได้แต่เห็นจากข่าวก็ไม่รู้ว่าใครให้ข่าวว่าจะไปตัดสินกันตอนนั้นตอนนี้นะครับ แต่ว่าทางสปน.เนี่ยไม่ได้ทราบเรื่องเลยนะครับ ปลัดสปน.กล่าวว่าเรื่องนี้มีการฟ้องร้องกันมาตั้งแต่10ปีที่แล้วเริ่มแรกไม่ได้เริ่มจากสปน.แต่เริ่มจากการร้องเรื่องค่าสัมปทานเมื่อมีคู่แข่งก็ทำให้เกิดการเปรียบเทียบ ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องการจ่ายค่าสัมปทานสุดท้ายก็ไปที่อนุญาโตตุลาการซึ่งสรุปว่าต่างคนก็ต่างมีหนี้ก็เลยเสนอกันไป นี่คือคำตัดสินสุดท้ายซึ่งสปน.มีการอุทธรณ์เมื่อ2ปีที่แล้วขณะนี้กำลังรอการตัดสินอยู่ ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าการตัดสินออกมาแล้ว ITV จะชนะ ไม่ได้หมายความว่าจะกลับมาเป็นสื่อใช่หรือไม่นายธีรพงศ์บอกว่า ในเรื่องนี้ไม่ได้มีประเด็นในการฟ้องนะครับ เป็นเรื่องค่าปรับเป็นเรื่องการเปลี่ยนผังรายการโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อ10ปีก่อน ซึ่งผลออกมาว่าถ้าเกิดความเสียหายก็ต้องกลับมาดู ที่อนุญาโตตุลาการซึ่งประเด็นก็มีอยู่แค่นั้นและเป็นประเด็นเก่าอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยซึ่งหลังสุดเนี่ยก็2ปีที่แล้วเมื่อถามว่าไม่ใช่การปลุกผี ITV เพื่อหวังผลเรื่องคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่นายธีรพงศ์กล่าวว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสปน.นะครับเรื่องคุณพิธาเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาฟ้องกันอยู่และก็เราไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับ ITV เลยจนเมื่อเป็นข่าวนี่แหละอย่าเอา2เรื่องมาผูกกันจนประชาชนสับสนคดีเนี่ยมีมาก่อนแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมจาก2ปีที่แล้วสถานะอยู่อย่างไรก็ยังอยู่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าเราก็รอนะครับแล้วก็ให้เวลาศาลพิจารณาตนขอไม่พูดอะไรมากเมื่อถามว่าถ้าผลทางคดีนะครับออกมาเนี่ยจะทำให้ ITV มีอิสระจะทำให้กลับมาประกอบกิจการสื่อได้หรือไม่นายธีรพงศ์กล่าวว่าคำฟ้องก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการประกอบกิจการเป็นเรื่องค่าปรับล้วนๆเลยนะครับเป็นเรื่องสัมปทานด้วย นะยืนยันสปน.ไม่ได้ปรับแต่งอะไรในเรื่องดังกล่าวแต่ว่าต้องศึกษาไว้เป็นการเตรียมตัวถ้าศาลตัดสินแล้วสปน.จะทำอะไรได้บ้างซึ่งเป็นหน้าที่ของเราไม่เกี่ยวข้องกับ ไอ้เรื่องกรณีคุณพิธาหรือว่า เรื่องการเป็นแคนดิเดตนายกหรือเรื่องที่นักร้องหยิบไปร้องกันไทม์ไลน์ในการต่อสู้คดีที่ออกมาในช่วงนี้ก็เป็นแค่ข่าวลือตามการกระซิบกันวงในเท่านั้นสปน.บอกว่ายังไม่ทราบเรื่องนะครับ ก็ได้ฟังแค่ข่าวลือเหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น คดีที่ฟ้องร้องกับ ITV เป็นเรื่องของ ค่าสัมปทานและเรื่องค่าปรับนะครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าฟ้องเสร็จจะกลับมาเป็นสื่อหรือไม่ซึ่งมันนอกเหนือจากประเด็นที่สปน.รับทราบ เพราะงั้นขอร้องอย่าไปผูกกับการไปสอยคุณพิธาไม่ให้เป็นนายกเลยนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580